ทองคลาสสิกออสซิลิสฟิวเจอร์นั่นเองร้านทองเจ้านี้เขาจะมองทองคำกับ silver เป็นเช่นไรกับคุณฮั่นนั่นเองนะคะคุณธนเกียรติปัทมพงศ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณฮั่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าช้ำครับ ช้ำ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<laughs> ทองมันลงแรงครับช่วงก่อนหน้านี้
ฮะ
นะครับ
โอ้เอ้าไม่ได้ใช้กราฟเทคนิคช่วยเหรอคะฮั่นฮั่นฮั่น
ก็ จริงๆผมบอกลูกค้าตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วว่าทองมันจะลงแรงครับ แต่ว่า
อ้า วขิงขิงกับพี่อีก
แต่ว่า <laughs> ลูกค้าไม่ได้ออกครับ ก็ถือเต็มปอดเต็ม
จริงเปล่า
เต็มปอดครับ
โดน force sell ไหม
ก็
future เนี่ย
มีครับ
โอ้
อืม ไอ ไอทองไม่เท่าไหร่ครับ ตัวหนักคือ silver เพราะว่า
อืมอืมอืม
silver มันลงเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้วก
ใช่ครับ
อืม
แบบ โอ้โห
ดี ดีนะพี่ไม่กล้า พี่ยังไม่กล้า
อืม ต้องบอกว่า
พี่วิ่งหนีตั้งแต่เก้าสิบเหรียญแล้วอืม
<laughs> ใช่ครับ จริงๆผมบอกลูกค้าว่าให้หนีตั้งแต่ประมาณ ร้อยสี่ เหรียญ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่
อืมอืม
ไม่ ไม่ได้ออกทัน อาจจะ อาจจะไม่ได้สะดวกดู นะครับ ก็เลย
ค่ะค่ะ
หนักอยู่ครับพี่ม่อน นะครับ เพราะว่า
อืมโถโถ
เหรียญหนึ่งมันขึ้นก็ สามพัน เนาะ ลงก็ สามพัน
อืมอืม
นะครับ แล้วลงมา จาก ร้อยสิบหก อ่ะ ลงมาถึงประมาณสัก
ครับอืม
เจ็ดสิบห้า เหรียญนะ โอ้ยม่อนเอ้ย โอ้โห ลงมาเกือบเกือบ
อืม
เกือบเกือบ สามสิบ เหรียญ ลงมาเกือบเกือบ เยอะมากครับ
ลงให้
ครับผม โอเค
ลงให้งงๆเลยอ่ะ
แล้วก็วันนี้
อืม
ครับผม ใช่ครับคือตอนแรกผมอะคิดว่ามันลงมาสัก
ค่ะเชิญค่ะ
สักพักนึงก็น่าจะจบ แต่ว่าพอเปิดวันจันทร์มาลงแพนิคต่อ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ
อืม
เอาใหม่นะครับผม แล้วก็คือจริงๆแล้วช่วงแต่สัปดาห์นี้ครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมก็แนะนำในการซื้อทองคำ จริงๆวันนี้ไม่ใช่วันวันที่ควรซื้อนะครับ ควรเป็นเมื่อวาน เพราะว่าผมอ่ะมีกลยุทธ์ในการให้ทองคำตั้งแต่ช่วงช่วงของการเข้าตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย กับ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ แนะนำแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้แนะนำทำกำไร
อืม
นะครับ คือถ้าถามว่าซื้อตรงกลางนี้ใช่ไหม บอกว่าไม่ใช่แน่ๆครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เราซื้อตรงที่ติดด้านล่างที่ใกล้สต็อปด้านล่างครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราลุ้นทำกำไรในโซนแถว ห้าพันห้าสิบ กับ ห้าพันหนึ่งร้อย ครับ ที่ลุ้นกับการทำกำไรพี่มอน
อืม
วันนี้จะไม่แนะนำในการซื้อเพิ่มนะ
ครับ
ควรแนะนำในการปิดสถานะมากกว่า
อืม
ถ้าเกิดซื้อเพิ่มเนี่ย โอกาสในการโดนสูงมากนะครับ ฉะนั้น
อืม
เราจะบอกว่าใครถือฝั่งรองอยู่ ทำกำไรแถวๆ ห้าพันห้าสิบ กับ ห้าพันหนึ่งร้อย ครับพี่มอน
เขาเรียกทองคำใครช้อนมาใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
ขายที่เท่าไหร่นะ
ขายที่ ห้าพันห้าสิบ ครับ กับ ห้าพันหนึ่งร้อย
โอเค
ครับ
เอาให้ชัดนะ
ส่วน ใช่ครับ
เอาให้จบนะเพราะตอนนี้จะโดนฟอสกันหมดแล้วอ่ะ
<chuckles> ใช่
ห้าพันห้า
ส่วน ครับผม ห้าพันห้าสิบ กับ ห้าพันหนึ่งร้อย ครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอืม
ส่วนในฝั่งของ ของ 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 silver นะครับผม ณ ตอนนี้ต้านของเขาในการ rebound ขึ้นมาเนี่ย อยู่ที่ เก้าสิบ อ่า เก้าสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยสอง ครับ วันจันทร์เราแนะนำซื้อที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ณ ปัจจุบันกลับมามีกำไรประมาณนึงนะครับพี่ พี่ม่อน เพราะว่าเราซื้อ เจ็ดสิบสอง
ครับ
มันขึ้นมาประมาณ หกสิบสอง กำไรประมาณ สิบสี่ เหรียญ สิบสี่ เหรียญคูณ สามสิบสาม สามพัน นะครับ ก็ประมาณเกือบๆแบบหลัก ผมคิดเลขเยอะๆไม่ได้ผมงงด้วยนะครับ
ขายตรงไหน
ถ้าเกิดขายขาย เก้าสิบ ครับ นะครับ
เก้าสิบเหรียญ
กำลังกำลัง ใช่ครับ กำลังงงตัวเลขอยู่ว่า เออ ปัจจุบันกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs>
หมื่นหมื่นไอ้ที่ได้ก็เสียเสียเฮ้ยมันเท่าทุนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ อ่าประมาณ
ใช่ค่ะ
สี่หมื่นสองพัน ครับ ที่ได้กลับเข้ามานะครับ
ค่ะ
ได้กลับเข้ามาประมาณ สี่หมื่นสองพัน แล้วก็ถ้าถึง เก้าสิบ
ต่อหนึ่ง contract ใช่ไหมฮะต่อหนึ่ง contract
เนี่ย ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าถึงในโซนของ เก้าสิบ นะครับ เราจะกำไรประมาณสัก ห้า ห้า ห้าหมื่นสี่พัน ครับ นะครับ ผมก็เอา เอากำไรกลับมาหน่อยครับ นะครับ ผมอาจจะขาดทุนลดลงนะครับ ผมต้องบอกว่าขาดทุนลดลง
อืมอืมอืม
คือแรง panic ของตลาดทองกับ silver มัน มันเยอะจริงๆครับ แล้วก็พี่ม่อน เออ ผม
อืม
ผมได้มีเวลาคุยแล้ว กับ
ค่ะค่ะ
กับเรื่องของว่าทำไมตลาดทองถึงทองไทยนะ ถึงเปิดไม่ครบ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ คือผมไปถามมาหลายคน และล่าสุดแต่ผมไปถามกับ
ค่ะ
อ่า ผู้
คุมตลาดที่เฟก
คนผู้คุมคนใหม่ของตลาดทีเฟกครับที่เพิ่งเข้ามาผมถามตรงๆเลย
ค่ะเอ่อคุณเอ่อเอ็มดีคนใหม่ เอ็ม ดี คนใหม่อืม
ใช่ใช่ใช่ เขาตอบผมว่า เนื่องจากว่า โบรกสมาชิกบางโบรกไม่ให้ความร่วมมือครับ
เรื่องอะไรให้ความร่วมมือเงินเข้าออกของเขาใครจะล้วงคอจากงูเห่าได้ล่ะ
<chuckles> ผมผม
ค่าโบกทองใหญ่แล้วล่ะ
ผมเจอเรื่องนั้นครับ ผม ผม เขาบอกผมมาเรื่องนั้นว่า
โอเค
อ้าว โบรก โบรกสมาชิกเนี่ย ไม่ให้ความร่วมมือในการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
อ่าอ่า
ผมผมได้มาแบบนั้นครับพี่ ผมแค่
ค่ะ
ผมแค่ผมไม่ได้คิดเองนะ
อ่าก็ไม่เป็นความผิดของเขาตลาดทีเฟกเออไม่ใช่ความผิดของตลาดทีเฟกนะเขาขอ
ใช่ ใช่ อืม
market maker ห้าโบรกเกอร์ใหญ่ทองคำอ่ะเขาไม่ให้เป็นเรื่องอะไรเงินไปอยู่ที่เขามาแบ่งทำไมล่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าโบรกเกอร์ใหญ่ครับพี่ ไม่ใช่ห้าโบรกเกอร์ใหญ่
โบรกไหน โบรกไหนคะ
คือ โบรกทองให้ทั้งหมดครับ อยากให้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ปรากฏว่า
อ๋อ อ่าอ่าอา
คนที่ต้องเปิดด้วยอ่ะ มันมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด เจ้า
อ๋อโบรกเกอร์ในประเทศไทยเองเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อืม มันไม่ใช่ห้าโบรกเกอร์ใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ห้าโบรกเกอร์ทอง
เอ้า
แต่ว่าเป็นที่สามสิบเจ็ดเจ้า
อ่าประกาศ ประกาศ
อืม
ประกาศประกาศพลเมืองนักลงทุนไทยให้รับทราบ
<laughs>
ว่าทำไมตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่สามารถเปิดบริการได้
อืม อืม ใช่ครับ
เนื่องจากโบรกเกอร์ที่เป็นสมาชิกตลาดหลักทรัพย์ไม่ให้ความร่วมมือไปด่ากันเองปะอย่ามาด่าตลาดของเรานะ
ใช่ ใช่ครับผมผม
เออมาด่าตลาด
ผมก็เออผมก็เพิ่งรู้ว่า เออ เขาก็ไม่ได้ผิดนะ คือเขาอยากให้เปิดครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
คือคือในมุมผมอะ
ขอได้ค่าคอม
เขาก็บอกเขาได้ค่าคอมเพิ่ม <chuckles> เขาก็อยากให้เปิด
อืม
แต่ว่าเพื่อน ๆ สมาชิกต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่สมาชิกทองนะ เพราะว่าทองของไาง ห้าโบรกใหญ่อะเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเทรดอยู่แล้วเขามีคนอยู่แล้ว
ปกติเขาเปิดอยู่แล้วเออเออเออห้าตัวห้าตัว
แต่ว่าโบรกอื่นๆไม่ให้ความร่วมมือ ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ คือ คือต้องแก้ข่าวก่อน เดี๋ยวเผื่อเข้าใจผิด
ค่ะเออใช่ใช่เราก็ไปด่าแต่ตลาดที่เฟกตลาดโอ๊ยคุณพระคุณเจ้า
<laughs> อืม ใช่ อืม
อ่ะ ก็ให้ให้แบงก์กรุงไทยอะเป็น market maker ไม่ต้องไปง้อโบรกเกอร์ประเทศไทยก็ได้เนี่ย
อืม ก็แล้วแต่เลยครับพี่ ต้องอยู่ที่ คือแล้วตลาดเขาบอกว่า เอ็ม ดี ตลาดเขาบอกว่าเขากำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะหาทางออกยังไงดี
อืม
เออ ผมก็บอกว่า เออ ก็ ก็ ก็รอฟังอยู่ครับว่ายังไงได้บ้าง เพราะว่าถ้าเปิดอะมันก็เป็นผลดีต่อนักลงทุน
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะหรือไม่เราก็ไปเปิดบัญชีกับคลาสสิกออสเตรเลียหรือเปิดบัญชีโบรกทองไปเลยง่ายๆใช่ไหม
อืม <laughs> ขอบคุณครับพี่ม่อน <chuckles> โอเคครับ
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวถ้าอยากเทรดทองตลอด ยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมง ไปเปิดบัญชีโบรกเกอร์ทองก็มีคลาสสิกออสเตรเลียฟิเจอร์แม่ทองสุก
อืม อืม
แล้วก็อะไรอีกพี่จำไม่ได้
อา แล้วก็มี
วาย แอล จี
Osiris ครับ Osiris แล้วก็มีทางฝั่งของ
เอ่อ
Classic ครับ Classic Gold อา ก็มีเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่พี่พี่จำสามสี่โบรกที่คุยกับพี่บ่อยๆน่ะมี วาย แอล จี
<laughs>
แม่ทองสุกที่เขาเบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งแม่ทองสุกเขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมใครใหญ่สุดคะ
อืม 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 ถ้านับตามมูลค่าเขา เขาปิดเบียดกัน สอง คน เบียดระหว่าง
วายแอล จี
วาย แอล จี กับแม่ทองสุกครับ ถ้านับตามมูลค่านะอืม
เออ เออเออ
ครับผม
เออขายใหญ่ขายใหญ่ทองคือแม่ทองสุกกับ
อืม
วาย แอล จี นักทุนอ่ะก็ไปเปิดสองโบรกแต่สองโบรกเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์พี่นะคลาสสิกก็ไม่ได้สปอนเซอร์นะเนี่ย
อืม อืม ใช่เปิดกับ อุ๊ย อ๋อ เหรอครับ อุ๊ย เปิดกับทาง Osiris ก็ได้ครับ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคอ่ะ
<laughs> โอเคแล้วก
อ่ะเข้าใจกันนะนักทุนไท็ยทั้งประเทศไทย
ครับ แล้วก็อีกนิดหนึ่งครับพี่ม่อนครับ ก็เลยไปเรื่องของเซ็ตนิดหนึ่ง นิดเดียวครับ ก็คือว่า
เชิญค่ะ
เอ่อ รอบก่อนที่เราให้เข้าเซ็ตกันไปเนาะ นะครับ ก็คือรอบก่อนที่สัปดาห์ก่อนเนี่ย เรามองว่าเซ็ตห้าสิบเนี่ย น่าจะไม่หลุดในโซนของบริเวณที่เราติ๊กกันไว้ก็คือ แปดหกแปด ไม่หลุดจริงนะครับ ใครได้ของแล้วณปัจจุบันนะครับ ที่เห็นราคาแบบนี้แล้ว จะทำกำไรก็ได้ เหตุผลเพราะว่า เดี๋ยวเราเจอเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ แล้วไม่รู้วันจันทร์เนี่ย เราจะได้แบบไหน อย่างนี้ครับ เราผมบอกเสมอว่าถ้าเกิดว่าได้พรรครัฐบาลเดียว หุ้นเราไปต่อแน่ เพราะเราได้เอกภาพที่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดได้
ก็ไปเลือกตั้งเอาพรรคเดียวไปสิ
ก็ไม่รู้ว่า
พรรคไหนอ่ะ
หกสิบ กว่าล้านคนจะเลือกพรรคไหนครับ ผมก็ไม่รู้
ได้ได้เหรอ
<chuckles> ผมก็ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็งงเขาอยู่ว่า
<chuckles> ผมก็เลย ผมก็เลยบอกว่า เออ มันเป็นทางเลือกเผื่อว่าถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
สอง พรรค สาม พรรคขึ้นไปเนี่ยเอกภาพมันจะไม่จบ
อืม
มันก็ทำให้
เอาถ้าอยากให้หุ้นขึ้นอ่ะคนหุ้นอ่ะไปเลือกพรรคเดียวไปพรรคไหนชนะก็เลือกพรรคนั้นอ่ะคนหุ้น
อา อืม แต่ผมอะที่ผมไปดูข้อมูลภายในมา
คนอื่นพี่ไม่รู้
ปรากฏว่า แต่มัน
ค่ะ
มันเมื่อประมาณปีก่อนนะครับ ปีก่อนนะ ก็ คนเทรดหุ้นบ้านเราที่สมัครแค่ล้านเดียวเองนะ ล้านคนเองนะ
อ๋อเหรอ active แค่นั้น
ใช่ ล้าน แอ็กทิฟแค่ล้านหนึ่ง
สู้ สู้ห้าสิบล้านไม่ไหวเพราะว่าพลเมืองไทยมีสิทธิ์เลือกตั้งห้าสิบสองล้านคน
อืม อือ <chuckles> น่าจะ
สู้ชาวนาชาวไร่บ้านพี่ไม่ได้แน่เลย
อืม
คนหุ้น
อืม ครับ โอเคก็
อืม
ก็บอกว่าทำกำไร แล้วก็
ค่ะ
ตัวที่เราไม่น่าแนะนำขายกราฟวันก่อนเลย
โอ้
<chuckles> สัปดาห์ก่อน
พี่
สัปดาห์ก่อน
เคืองเลยอ่ะโอ้
สัปดาห์ก่อนขายสี่หก
อุตส่าห์
โอ้โฮ
ขายหมู
วันนี้พี่ขึ้น สี่เก้า พี่
หลุดมือไปหมดแล้ว
<chuckles>
อีกาอีเกิร์ฟเนี่ยไม่ได้กินกับเขาเลย
ไม่แต่ว่าเราถือตั้งแต่ สี่หนึ่ง อะครับ เราถือ สี่เอ็ด
ฮะ
แล้วมาทำกำไร สี่หก เราก็ ห้า บาทแล้ว แต่แค่เราเสียดายกำไรที่เพิ่มขึ้น <chuckles>
หายไปห้าบาทอีกไม่งั้นเก็บไว้สิบบาทเลยนะเนี่ย
ใช่ เออไม่งั้นเกือบ
หนึ่ง contract ได้ตั้งหมื่นหนึ่งแล้วนะ
ๆสิบบาท ใช่ครับใช่
ซื้อหนึ่ง contract ใช้เงินเท่าไหร่นะพี่จำไม่ได้วันนั้น
อืม
คุยกันท่านเอ้ยหนึ่ง contract ใช้เงินเท่าไหร่นะหมื่นหมื่นห้าพันบาทได้หมื่นหนึ่งอ่ะเออเออเออ
เอ่อเจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ อา
นะเจ็ดพันเจ็ดร้อย
โอ้โฮเสียดายนะ เสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับ
หนึ่งคอนได้หมื่นหนึ่งกำไรถ้าเก็บไว้ตอนนี้
ใช่ หนึ่งคอน ได้ประมาณ หมื่นหนึ่งใช่ครับ
อืม
โอเค มีประมาณนี้ครับพี่ม่อน
อ่าจริง
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยขายหมูเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยขายหมูกันเนี่ย
พี่ขายหมูดีกว่าขายขาดทุนนะ <chuckles> อ้าว
เออ
อืม
อ่ะเชิญค่ะมีหุ้นตัวไหนให้เลือกใหม่ไหมจะไม่เป็นไรคุณท่านตลาดมีสองพันตัว
ครับ หุ้น หุ้นไม่กล้าให้เลือกครับ ต้องบอกก่อนว่าหุ้นตอนนี้ไม่กล้าให้เลือก
ครับ
เพราะเราไม่รู้ ว่าพรรคยังไงบ้างกับการเมืองบ้านเรา
ก็ เลือกตั้ง
เดี๋ยวเผื่อแบบว่าซื้อเสร็จปั๊บ
อ่า
อา พรรคนี้ไม่ได้ สักพัก เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมีประเด็น
เดี๋ยวสวย
เราบอกว่ารอสะเด็ดน้ำก่อน รอการเลือกตั้งสะเด็ดน้ำก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้ากัน เพราะว่าเข้าก่อนก็ดีครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเข้าผิดไม่ดีนะ <chuckles> นะครับผม โอเคงั้นยังไม่แนะนำ
อ่าเด็กรุ่นใหม่กลัวกำไรหายหมดอ่ะ
ใช่ครับโอเค
อ่าเด็กเขากลัวอ่ะ
เท่านี้เลยครับ
นักทุนบอกหัวก้อย
อืม
ไม่เป็นไรคุณห้าเดี๋ยวพี่ก็ขออนุญาตอ่าน
อ๋อ ครับผม
เบสิกจัดเลยพักเดียวรู้เลย
อืม
เบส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 เหรอ
ครับผม
ไบแอดหรือว่าเบสไบแอดอ๋อไบแอดตัวนี้ค่ะ
คือจะไปแอบยังไงดีอะครับว่าพรรคไหนดีอะ เราก็ไม่รู้เนาะ ว่า ยังไง
เรื่องการเมืองมันต้องนาทีสุดท้ายนะแต่พวกเราพลเมืองนักทุนเรามีแค่ล้านคนน่ะจะไปสู้อะไรได้ล่ะ
ใช่ครับ อืม อืม
อะแต่ว่าคอนเซ็ปต์ที่คุณท่านพูดถูกนะการเมืองเอ่อเข้มงวดอันนี้ก็กลางสัปดาห์เพราะเราเลือกตั้งวันอาทิตย์เนาะสิ่งหนึ่งที่ประชาชนคนไทยเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วล่ะหลายหลากหลายเรื่องแล้วก็ก็เลือกไปใช้สิทธิ์ของท่าน
ครับ อืม
ให้ได้ว่าสิทธิ์อะเนาะนักทุนเพราะสิทธิ์ตรงนี้มีละครั้งละก็เป็นสิทธิ์ที่มีความหมายนะฮะว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างนะฮะอ่าก็ต้องดูว่าเราจะแลกอะไรนักทุนนะฮะ
ครับ แต่เรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะพี่ม่อน
ก็ สำหรับพวกเรานักทุนใครชนะก็คือคนที่ชนะแหละพวกเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะแต่ก็ห้ามมีลงลงอะไรนะลงประท้วงลงอะไรเงี้ยอ่าตลาดไม่ชอบก็คือตลาดจะชอบอ่ะเออใครชนะก็ได้ขอให้มันชนะขาดนะ
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ เพราะเพราะว่าบ้านเรา
นะของพวกพวกหากินเนี่ยพวกทำมาหากินในตลาดชนะขาดเอาชนะ
ใช่ ทำหากินชนะขาดดีสุดครับ อืม
อืม เพราะว่าบทเรียนที่ผ่านมาเราก็เห็นพรรคผสมแล้วปวดหัวมากมากมากเลย
อืม
วุ่นวาย
อืม
นะฮะนี่นี่ขนาดพี่เจนพี่ยังบอกเลยว่าวุ่นวายผสมเนี่ย อ่ะก็ take side กันไปแล้วแต่นักทุนนะแต่ว่า
ครับ
บรรยากาศตลาดอยากให้คนที่ชนะขาดให้ชนะเลยจบจบจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศใบนี้ก็ก็ต้องต้องยอมรับกับสิ่งที่ชนะขาด
อืม
หรืออย่างไรนะฮะ รออาจารย์จุ้ยค่ะรออาจารย์จุ้ยเลือกเลือกพรรค
ครับผม ครับ โอเคอา งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้ว
อาจารย์จุ้ยมันเลือกพรรค
<chuckles> ผมผมรู้ว่าอาจารย์จุ๊ยเลือกอะไร
ท่านไม่กล้าเลือกอะ
ผมว่าอาจารย์จุ๊ย
เออ
ชอบฮอลแลนด์
ชอบมากเลย
ชอบฮอลแลนด์ อาจารย์จุ๊ยชอบฮอลแลนด์
เออเออชอบชอบสีส้มเขาเขาเขาชัดเจนอาจารย์จุ้ยก็ชัดเจน
ครับผม ครับ
มา
โอเคครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอถามหุ้นอีกตัวหนึ่ง เป็นฮั่นนะฮั่นจะกล้าไหม
เอ่อ ก็ใจกล้าครับ
ไม่ไม่มีหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตอบพี่ว่ากล้าหรือเปล่า
อืม ตัวไหนครับ?
คำถามพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ ผมว่าใจกล้าถาม เดลต้าแน่นอน
ไม่ไม่ไม่
ดูทรงแล้ว ไม่ใช่เหรอครับ?
ไม่ ไม่เรื่องอะไรเดลต้าเดลต้ามันต้องขึ้นอยู่แล้วพี่ไม่ถามมันแล้ว
อา ยังไงครับพี่?
พี่ถามไอ้ตัวที่แบบ
อืม
ตายกันไหม การบินไทยฮะ
โอ้โฮ
เห็นไหมเห็นไหมฮั่นยังกลัวเลย เดลต้าพี่ไม่ถามอ่ะเพราะมีคำตอบ
<laughs>
<laughs> ตามเทคนิคแต่อีกการบินไทยอ่ะ คุณฮั่นตอบแบบไหนได้บ้างฮะ เฮ้ยเห็นไหมแท่งเขียวมันเริ่มเลยอ่ะ
คือ <laughs> พี่ม่อน
เอ้ย
อย่างงี้ไม่เรียกแท่งเขียว
เครื่องเครื่องบินเครื่องสายสายละหมื่นล้านที่พูดพูดเพราะเห็นเป็นสีเขียว
โอ้โฮ
เป็นหมื่นล้านนะเครื่องบินห้าห้าลำอ่ะขายเครื่องบินเนี่ยได้ทุนไหมอ่ะหกบาทเนี่ย
โอ้โฮ พี่ม่อน <chuckles> คือ
โอ้ยเหนื่อย โอ้ยขำ
คือคือ คือ คือในมุมผมนะ อย่างแรกก่อน
ครับ
คือตอนแรกอะมันเป็น แพตเทิร์น ที่เตรียมจะหลุดอยู่แล้ว เป็นเพราะว่าไอ้ แพตเทิร์น
ค่ะ
ที่เราเห็นน่ะ มันคือแพตเทิร์น
อืมอืม
สามเหลี่ยมแต่ว่าเป็นสามเหลี่ยมที่
หลุด ไปช่วยหมด
ที่ ที่นะ ที่ เป็น อย่างงี้ เป็นตัวของ เอ่อ แอป อ่า descending triangle ที่เตรียมหลุด พอ มันหลุดต่ำกว่าในโซนของบริเวณแถว
โอ้
อ่าหกบาท
กระโดดเลย
ก็อย่างที่ที่เห็นนะครับ ก็มันก็ลงมา คำถามคือ
ไม่มีแพทเทิร์น
ใช่ครับ แพตเทิร์น แบบนี้ แล้วก็ถ้าแบบเนี้ย คือมันมีโอกาสลงต่อ ฉะนั้นถ้าถามผม ว่า เอาไง ผมก็บอกว่าไม่ซื้อ นะครับ ถึงจะมีแท่งเขียวใหญ่ๆก็ตามนะพี่ม่อนนะ
<laughs>
หลายคนบอกว่า อ๋อ แท่งเขียวตามด้วย volume เนาะ มันน่าสนใจ บอกว่าพี่เห็นแท่งก่อน
ครับครับ
พี่ดูแท่งก่อนนิดนึงว่า ผมว่า หนีได้หนีครับดีกว่า นะครับผม
โอ้ครับโอ้ยคุณท่าน คุณท่านทำร้าย การบินไทยของพี่รักคุณเท่าฟ้าได้อย่างไร
<chuckles> ขอโทษ <chuckles> โอ้โฮพี่
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
ฟ้า ฟ้าไม่รักเรา เราก็ อย่าไปรัก เขาดีกว่าครับ
อ่ะขำๆไปนักทุนไม่มีอะไรหรอกเพราะตลาดหุ้นมันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงมันมีไอ้ตัวที่ขึ้นนะฮะแต่นักทุนที่ถือการบินไทยพี่ขำไม่ออกมาร้องไห้น้ำตาตกในอยู่เนี่ยก็ลองดูสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับ อืม ก็
เขาเขาเรียกอะไรนะคนที่มีต้นทุนสองบาทอะไรสักอย่างอ่ะพี่จำไม่ได้ละไม่ได้ตา
<sighs> อืม อืม
ม
โอเค
อ่ะลองวัดบาหกบาทตอนนี้นะฮะกองทุนทั้งประเทศนะฮะน่าจะซื้อแอดวานซ์กับเคไอ
โอ้โฮหวาดผวา <chuckles> ผมว่า อือ
ตัวตัวเก่าเอากองทุนทั้งประเทศที่เท่ากับพลเมืองไทยทั้งประเทศนะไอ้พวกลดหย่อนภาษีคุณท่านซื้อป่ะเนี่ย
อืม อืม
ไทย อี เอส จี อ่ะ
อ่า ก็มีบ้างครับพี่ แต่ว่าผมพยายามคือมันมัน
เนี่ยเสร็จเลย
มันเรียกเด คือจริง ๆ อะ ส่วนใหญ่มี Delta เสียเยอะนะ ที่ผมเห็นนะ
อ๋อตายตาย
คือ คือเขาเป็นหุ้นมั่นคง เขาเลยบอกว่าไทย
โอ้ขำขำ
อี เอส จี ต้องมีหุ้นแบบนี้ คือผมก็ เออ <chuckles> คือ เออจะมั่นคงยังไงก่อน
อนาคตของประเทศนะ
เออ ครับผม โอเค
อ่ะเดี๋ยวหัวเราะหัวเราะเยอะเดี๋ยวทุนพี่ติดน้ำตาจะลากสายเลือดแล้วอ่ะ
อืม อืม ครับผม
เดี๋ยวเราไปอัปเดตกับคุณจุ้ยนะฮะ
อื ม ครับ
คนเลยอ่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ม่อนครับ
สวัสดีค่ะอ่ามีนักทุนที่อ่าดูกราฟเทคนิคบอกพี่ม่อนหางจะยาวก็ได้นะครับยังไม่จบวันวิเก่งเลยเดี๋ยวนักทุนพี่ม่อนเก่งมากเรื่องกราฟเทคนิคอ่ะขอบคุณมากกับคุณฮั่นนะฮะอ่าคุณฮั่นก็ขายหมูไปแล้วครับเป็นจริงไม่เป็นไรขายหมูดีกว่าติดดอยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับอีกท่านหนึ่ง
อืม